คำเตือนเหตุการณ์ในคลิปนี้เป็นแค่เรื่องสมมติเท่านั้น ห้ามเอาไปใช้ในชีวิตจริงเด็ดขาด กูเตือนแล้วนะ
สวัสดีมากมายแต่ละหลานทุกท่านเด้อฉันคือคุณยานแกนนี่ พอดีนะลูกๆฉันเนี่ยมันจะไปฮันนีมูนรอบสองการทิ้งหลานให้ยายเลี้ยงเนี่ยเออไม่รู้มันจะไปผลิตหลานเพิ่มอีกหรือเปล่าเนี่ย
ยายครับ
อ้าวว่าไงหลานเอ้ย
ยายครับ ผมเอาของขวัญมาให้
ไหนไหนลองเอามาให้ยายหน่อยสิ เออ ไอหลานเวน
เอ๊ะมาแล้ว เอ๊ะคุณยายครับ คุณยายอยู่ไหนอ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะนี่ปืนอะไรเนี่ย เอ๊ะไม่ใช่ของเรานี่หว่า เอ๊ะต้องหาอะไรมาให้คุณยายเล่นอะกุญแจ อะขวดน้ำ คุณยายครับ คุณยายอยู่ไหนอ่ะ เอ๊ะเสียงฝีเท้าอยู่แถวนี้ คุณยายครับอยู่ไหน
โอ้ยไม่ต้องมายุ่งกับยายอ่ะยายทำธุระของยายอยู่ไม่ต้องมายุ่ง
เอ๊ะผมได้ยินเสียงยายอยู่แถวนี้
อ๋อไม่ต้องมายุ่งกับกู
อันนั้นนะเจอแล้วครับ เออยายทำอะไรครับ ยายทำอะไรยายทำอะไรครับ นี่เนี่ย ยายครับผมไม่ใช่แมงสาบ
โอ้ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงอ่ะ
โอ้ย เห็นยายยายเห็นเราเป็นแมงสาบแล้ว เอออุปกรณ์อยู่ไหน เอาอะไรให้ยายดีนะ เออกุญแจ เอ้ยอย่าเข้าใกล้ยายตอนนี้ยายมีอาวุธ เอ๊มีอะไรพอจะให้ยายได้บ้างของขวัญ โอ้ มีคบเพลิง ยายครับหนาวแล้ว อ้าวทำไมคุณยายเป็นไรครับ โอ้ ยายเต้นโปแดนอยู่ลูกเอ้ย โอ้ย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 ยายลุกไม่ขึ้น อ่า นั่นนั่นเดี๋ยวผมช่วยนะครับ โอ้ย อ้าว โอ้ย หลุดมือ อ้ายไปไหนไอ้หลานเวรอ้ายอย่าเพิ่งฉีดครับอ้ายยายครับผมไม่ใช่แมงสาบ อ่าน้อยแน่ นี่ โอ้ยไอ้หลานเวรปลาสปักยายเลย อ่ายาฉีดหมดแล้ว แบบนี้ต้องหาอะไรมาเพิ่ม เออเอาอะไรดีนะ ในครัวมีอะไร โอ้ มีทัพพีเสน่ห์ปลายจวัก เอ้ย อ้าว โอ้ยติด อ่ะ อ่ะยายจะทำอะไรอ่ะ ยายจะเอายาฉีดอันใหม่ อ้าว นี่แน่ อ้าวปลาไม่โดน โอ้ย อ้าว ยายฉีดไปไหนครับ อ้าวไม่รู้ว่าฉีดไว้ก่อน โอ้ ผมเจอ ผมเจอปะตะ เอ้ย เขาเรียกว่ากระทะ ยายครับ ยายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ย ยายก็จะทำธุระของยาย อย่ามายุ่งกับยาย ยายครับ ผมอยากกินไข่ดาว เออ โอ้ย บักห่ามึงเอ้ย มึงก็ทอดเองสิว่ามาโยนกระทะใส่หัวยาย ยายครับ ผมอยากกิน ก้อนหินน่ะ จะกินไปทำไมเล่า ไอ้ยายลองกินดูก่อนครับว่ามันกินได้ไหม เออ โอ้โห แม่งเอ้ย ขว้างใส่ตูดกู แวบตอนนี้มีอะไรบ้างมีกุญแจบานเลยตอนนี้พลังชีวิตคุณยายเหลือแค่ห้าสิบสาม ดูซิพอจะมีอะไรเป็นของขวัญให้คุณยายได้บ้างชะแวบโอ้ ผมเคยเห็นนี่ในเรื่องนินจานารูโตะ คุณยายไปไหนแล้วเนี่ยหาคุณยายไม่เจอ ยายครับยายรู้จักนินจานารูโตะไหมไม่รู้จักลูกยายเกิดไม่ทันยายรู้จักแต่ฮาโตริเออโอ้โหแม่งเอ้ยปาปักยายอีกแล้ว อ่าค่ะเดี๋ยวผมให้หาของขวัญมาเพิ่มนะโอ้ยหลานโอเอ็นไม่ต้องมาหากูเลย เอ๊ะมีกุญแจตั้งเยอะแยะเอ๊ะอะไรดีเอ๊ะนี่กล่องอะไร ข้างในมีอะไรโอ้อะไรเนี่ยกลมๆหรือนี่เขาเรียกว่าน้อยนา อุ้ยตายแล้วคุณยายหิวเลือดตัวเอง ยายครับยายไปไหนแล้วอ่ะ หายายไม่เจอ เสียงจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กอยู่แถวนี้ เอ๊ะแต่ว่าไม่อยู่ข้างบนนี่นาหรืออยู่ชั้นล่างก็ไม่รู้ อ่ะยายหิวเลือดเพิ่มแล้วยายครับกินน้อยนาไหมโอ้ยายไม่หิวเออ <laughs> อร่อยไหมครับอร่อยบ้านแกสิ เออโอ้ยหัวติดหัวติดยายครับช่วยด้วย ยายครับกินน้อยนาแล้วต้องกินต่อไปต้องกินน้ำชาโอ้ยายยังไม่หิวลูกเออ น้ำชายังไม่ร้อนพอครับเดี๋ยวผมเติมไฟให้นะ โอ้ยบอกว่าไม่ต้องมายุ่งกับยาย ยายไปไหนแล้วช่างหัวมึงสิ อะยายครับต้นไม้นี่มันต้นอะไรอ่ะโอ้มันเป็นสมุนไพรของยายลูกเอ้ยยายกินแล้วจะได้กระชุ่มกระชวยอายุยืนไม่ได้นะครับบางคนเขาบอกว่า โอ้ย ไม่ได้อะไรแล้วปลาไม้มาปักกูเนี่ย งั้นเอาน้ำชาไปเพิ่มนะครับเออโอ้ยบักอามึงเอ้ย เอ๊ะมีอะไรพอจะใช้ได้อุ้ย อะไรเนี่ยจาน ยายครับไปไหนแล้วอ่ะ อ้าวยายหิวอีกแล้ว ยายหิวอยู่ไหนยายครับผมพาจานมาเออสวัสดีโอ้ยโอ้ยสวัสดีจานที่ไหนล่ะมันคนละจานกันต่อได้ขวดครับแน่มาลบได้เว้ย เอ๊ยยายไปไหนเอออ้าว อ้าวเดี๋ยวครับติดบั๊ก อ่าหลบทันแหมเมื่อกี้ติดบั๊ก แต่หลบทันครับ ในนี้มีอะไรไหมมีแก้วหนึ่งใบเอ้ยยายไปไหนไม่ต้องตามกูมา ยายครับหิวน้ำไหมเออโอ้ยบักฮามึงเอ้ย อุ๊ยอะไรเนี่ยมีช่องลับด้วย ลองหาอะไรเด็ดๆหน่อยไหมอุ๊ย นี่มัน มีดปอกผลไม้ เอาโอ้โหอะไรวะเนี่ย โอ้นี่กูวิ่งชนประตูทะลุเลย ยายครับยายไปไหนแล้วอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องมายุ่งกับกู
อุ้ยเสียงรดน้ำอยู่แถวนี้ เอ๊ยายกำลังรดน้ำต้นไม้อยู่ ยายครับปอกผลไม้ให้หน่อย
เออโอ้โหปักกลางนมกูเลย
นี่เอาอะไรอีกดีนะ มีอะไรที่ยังไม่ใช้เอโอ้กระทะโคเรียคิง ตอนนี้พลังชีวิตยายหกสิบกว่าโอ้ยายเล่นไปฮิวไปด้วย
โอ้ยถ้ากูไม่ฮิวกูก็ตายแล้วมั่งมีหลานแบบนี้จ้องจะฆ่ากูเนี่ย
ผมไม่ได้จะฆ่ายายครับผมอยากจะเล่นกับยาย
โอ้ไปเล่นกับพ่อแม่มึงไป ยายอยู่นี่
อ้าวไปทำอะไรด้านหลังล่ะครับมันไม่ใช่ quest คุณยายซะหน่อยอุ้ยยายมีอาวุธ
น่าใช่แล้วเออ
นี่แน่แต่ผมก็มี ต้องระวังหน่อยแล้วตอนนี้ยายมีใบก้อนมา ยาฉีดปลวก
เออฉีดหลานเด้อเออโอ้โหโอ้ยเอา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 โอ้ยกระเด็นกระดอนไปมา
อ่ามันรียูสได้
เออเอาเอาเอา
เอาคุณยายเป็นอะไรครับ
โอ้ยฉีดยาโดนหน้าตัวเอง
งั้นเดี๋ยวผมช่วยนะครับ
เออ
เฮ้ยต้องรีบหน่อยแล้วเดี๋ยวคุณยายฟื้นตัว มีอะไรพอจะใช้ได้อีกอุ้ย ปัจเจ อุ้ยเสียงอะไรเนี่ยเสียงอะไรตุ้มตามคุณยายทำอะไรครับผมยังไม่ได้เล่นกับยายเลย
โอ้ยไม่รู้เหมือนกันโอ้ยายชนประตูแตกเลย
อ่า ยายครับซ่อมรถให้หน่อย
เออ
ยายครับเอาจานไหมไม่เอา
เออ
ยายครับเอาแก้วไหม
เออ
ต้องรีบหน่อยแล้วใกล้จะสำเร็จแล้ว อุ้ยมีช่องลับ มีอะไรเก็บอยู่ตรงนี้เนี่ย อ่าฮะ มีคาถานินจานารูโตะ อ้าวคุณยายอ้าวคุณยายคุณยายเป็นนินจาเหมือนกันเหรอคุณยายมีวิชาดำดินคุณยายหาย คุณยายดำดินไปไหนแล้วอ่ะ หาคุณยายไม่เจอคุณยายไปไหนแล้ว
โอ้ยกูใช้วิชาดำดินหนีไปแล้วกูกลับเมืองจีนแล้วกูไม่อยู่กับมึงหรอก
เออโอ้ยโอ้ยโอ้ยเกิดอะไรขึ้น อ้าวคุณยายมาทำอะไรตรงนี้มาเก็บผ้าไง นะผมช่วยนะครับ เออ ฮะสำเร็จแล้วผมชนะคุณยายแล้วครับ
จบแล้วจ้า ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe กันหน่อยเด้อ ถ้ามีอะไรจะคอมเมนต์มาก็คอมเมนต์มาได้เลยเด้อ